ดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหาส้มซ่องน้องคำพี่น้อง เพิ่นมายังน้อน่ะเนาะ รถไทยเพิ่นเป็นยังพี่น้องไปเบิ่งนำกัน จักเพิ่นมาบ่ยังเนาะ แดดแห้งแห้งนะ โอ้ยหน้าบริทาอิหยังซ้ำ รถจักรเข้าไปวิทย์ก่อนบ่ มาแต่ทางใดเนาะ รถจักรก็จะไปวิทย์กันพี่น้องเอ้ย ชึบ พากันมาแต่ทางใด
แต่น้องมี
คนหน่อยก็มีพี่น้อง
หน่อยก็มี
เอาน้องน้ำอีกว่าจักเดือนแล้วนี่
6 เดือน
โอ้
ปลูกจ้ามาจ้า
6 เดือนแล้วคนหน่อยกะ เฮาสิว่าสิมาเบิ่งหมักโม่พี่น้องสิมาซื้อซอยเพิ่นเนาะมาเบิ่งนำกันเลย
ต้องหมาเพราะมันเยอะ
ปลูกเองบ่
ปลูกเอง
โอ้ทั้งน้องมิกทั้งนั้นน้องมิกว่ะ
นี่
เออ
น้องเมฆตะฟูนี่
โอ้ คือสิขายดีเนาะ
เออขายดีอยู่นะ
บ่ หน่วยละจักพันนี่
อันนี้หน่วยละ20 บาท อันนี้หน่วยละ30
โอ้เบิ่งไล่บ่รู้ว่านั่นไหน มันเอาไปเหรอดิ
หน่วยละ10,000
หน่วยละ10,000พี่น้อง ซุกกูหน่วยได้นี่เนาะ
สู้อยู่
อันเอาสิซื้อซอยเพิ่น กับพี่น้องเลย นี่เด้
20 บาท
มันสุกอยู่บ่
สู้
นี่เด้ฉันนะบ่ไปเอาเงินกันเด้อ
20 บาท
ไปเอาเงินกันพี่น้องเลย แดดก็แห้งแห้ง แดดแห้งหลาย เสียงรถเพิ่นดังขับที่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮือนน้องคำมันใกล้ถนนหนทาง ใกล้กับหนทาง
จักหน่วยคะ
หน่วยหนึ่ง <coughs> สมัครน้ำลาย
จ้า
คุณหน่อยก็เอามานำอีกเนาะ
เอามานำเราบ่กินนมกล่องปลาไว้บ่ได้
เออ โอ้กินน้ำเจ้าเองบ่ โอ้คือกันนั่นแหละลูกเราคือกัน
เราบ่กินนมอันนี้คนกินนมผงกับปลาได้อยู่เราบ่กิน
อ๋อ ขายดีๆเด้อ
ใจดีโดย
เฮงๆ พี่น้องหลังจากนั้นก็ซื้อซอยไปแล้วเนาะ
บ่ได้แวะไปขายบ่นี่นะ
บ่ ยากลูกน้อย <laughs> จากมาแต่ปากเซพี่น้องเอ้ย ถามอาการพน้องไอคิวก็อาลูกเป็นอะไรเหมือน <laughs> เพิ่นเอาอันน้องไอคิว ไปเที่ยวปากเซม่วนบ่ ฮะพาน้องไอคิวไปเที่ยวปากเซครั้งแรกเป็นอะไร
สวัสดีพี่น้อง
เป็นอะไร
ว่าเนี่ย ผู้ไม่คิวเลาะอัน ตีนผู้
เป็นอะไร
เมื่อย
เมื่อย
ไอคิวงอแง
อันไปนอนอยู่แถวนั้นบ่
ปวดแขน นะ
นอนในตักอี รับอยู่พากัน
พาไอคิวนั่ง
ตากแดด
ไอคิวนั่งรับวัน เว้ย
ขาหญ้าเด้
เว้ยไอคิวนั่งรับนะ เอาไอคิวนอน ให้ตัก
แม่น
บ่มีอู เพิ่นก็งอแงพี่น้องเอ้ย
บ่เคยไปจักเทื่อ
เพิ่นบ่คือนอนในอู นอนอยู่ในอัน
แม่น
กรงมือ นอนในตัก คือนอนในอูเพิ่นก็ หลับคราวเดียวก็ตื่น อยากหลับแล้ว
<laughs> อยากลาวแล้วพุ่นน่ะ เป็นอันเมื่อยบ่
หลับแล้วพี่น้องเอ้ยช่วงยังน้อยอยู่
แม่นมันยังน้อยอยู่เนาะ
ช่วงยังน้อยเราพาไปไกลนี่ แต่ว่าก็บ่มีแต่เราเนาะ ก็หลายคนอยู่เห็นหลายคนอยู่เนาะพาลูกน้อยไปเที่ยว
แม่น
<laughs> คิดว่ามีแต่เรา
เห็นคนไปหลายอยู่เมื่อวานนี่ก็ได้คือจะว่าเห็นนั่นแต่ว่าสำน้อยคิวนี่แต่ว่า
เขาเจ้า
อายุอัน คือว่าเดือนก็สิเลื่อนหั้นนะ 7-8 เดือนก็จะเอาไปหากบ่ได้ให้เนาะเขาจะมีแนวหนังหั้นเด้ แนวหนังใส่แอวนะมัดแอวหยังก็เขาเอิ้นนะ
ยังอุ้มเด็ก
ในอุ้มเด็กนะ เฮาวัดบ่มีอุ้มเจ็บเบิดกำแขนจะสิตาย
เฮาก็ เฮามีแนวอุ้ม <laughs> เอามืออุ้ม มีแนวอุ้มเด็ก ถ้ามีแนวอุ้มเด็กก็เฮาก็ห้อยใส่เฮาก็สิ บ่เมื่อยปานใดนี่
อืม
ปวดแขน <laughs> เบิ่งพี่น้องมาแล้วแต่ปากเซก็เฮ็ดงานต่อ
ได้จักบาทเนี่ยนะ บ่
นี่นะ อันละ นี่100 บาท
ฮะ
100 บาท
100 บาทเออ ยังบ่จุบเลยยังบ่จุบค่ะไอคิวไปเที่ยวว่านนี่เลย
ตัดผมรับจ้างพี่น้อง ได้บ่หลายดอก
แม่ แม่ ตัดภูมิ
แต้มเอาเองเลย เดี๋ยวเปิดแต้มแล้วก็ตัด
เครื่องอะไหล่ให้เพิ่นเบิ่งดูมีอิหยังแหน่ในหั้นน่ะ กระปุกกระป๋อง
มีมีดไหม มี เครื่องปาด
บรรทัดนี่ สายบรรทัด
ครับ
<laughs> เล็กหยังก็เล็กสไลด์
เป็นเล็ก แล้วก็มีแต่กาบเก็บเนี่ย
เครื่องอะไหล่เพิ่นพี่น้องเอ้ย หลังจากไปอั่นเมื่อวานนี่ก็เมื่อยเนาะคือว่าอะไร เพิ่นนอนอยู่ท้ายรถเนาะไอคิวอยู่ทางในนะห้องวายวายสิเป็นอันอื่นไอคิวอยากย่าง บัดเอาลงมาย่างบัดไข้แน่บัดเอาขึ้นรถว่าว้ายว้ายพี่น้องเอ้ยหาย เมื่อวาน จนเหงาพอแหละไอคิวใหญ่พอแหละบัดคันมีโอกาสคันปู่เพิ่นพาไปอีก เมื่อยแต่พี่น้องเอ้ย ไปเลยว่าจนเหงาเบิด
แม่คิวหลา
ไอคิวยังน้อยเนาะบ่อยากพาไปไกลบัดพาไปเทื่อแรกเลยครั้งแรกเลย ที่พาน้องไอคิวไปเมื่อวานนี่กะ พาไปครั้งแรกเลยเพราะว่าบ่เคยพาไปจักเทื่อ บ่เคยเห็นอีกวัดภูเฮาก็สิเคยเห็นคือกันนั่นแหละเนาะ
เคยเห็นครั้งแรก
เจ้าก็เคยเห็นครั้งแรกบ่
ครั้งที่สอง
อืม
คือไปแต่ยังน้อย
โอ้ข้อยหาสิเคยเห็น
จนบ่จื้อจนลืมหมด ลืมหมดแล้วเคยไปก็บ่เคย
อืม อันนี้นะเขาเอาไปเฮ็ดอิหยังก็เฮ้ยไปหาบเฮ็ดหยังแหน่ก็อันที่จะตัดผมนี่เขาสั่งนำเจ้าน่ะ
เอาไปแต่งงานแต่ง ซึ่งเจ้าบ่าวเจ้าสาว
อ่านว่าแนวใด
อ่านบ่เป็น
อ่านเป็นอยู่
บ่
อ่านบ่เป็นมันคือตัดเป็นซะ
ตัดเป็นซื่ออ่านบ่เป็น
แหน่
จริงยังลืม
เฮ็ดแบบบ่เสียโพมเพิ่นเฮ็ดน่ะพี่น้อง บ่เสียพื้นที่
เอามาต่อกัน
โอ้ เฮ็ดแบบบ่เสียพื้นที่เลย
คือวิธีตัดผม
แม่น
ต้นทุนบ่หลายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเอาส่ำนี้แหละ เขามีทุนเขาก็ เขาตัดใส่คอม ใส่คอมตัดเอา
โอ้
อันนี้เราทุนเรามีทุน ซื้อคอม
เบิ่งเอา
ใช้มือตัด มันก็บ่อยากงามคือใช้คอมตัดดอกพี่น้อง
<laughs> ผมติดนะ
เขามีคอมใช้คอมมันตัดเอาเขามันจะงาม
แม่น
อันนี้
อันนี้เฮ็ดเองแบบอัน
ผม ใช้ฝีมือ
คือว่าศิลปะเนาะศิลปะเราแต่งเองหรือว่า เราออกกัน
ออกแบบเอง
ออกแบบเอง
แต้มเอง
แม่น เดี๋ยวคือมาเอาเลขอันนั้นซะ เลขอันนั้นปาน
มันปาดไปปาดตัวโคก
โอ้
ไปปาดตัวซี
มันจะขาวอยู่บ่มีดจ้ะนะ
ปาดแล้ว
เฮ้ย โอ้ เป็นอะไรพี่น้องส่งออกมาก็สิประมาณนี้
พี่น้อง ไอคิวตื่นแล้วนะ
แม่น
เห็นบอก
แม่นบ่ยัง คิวทันละตื่น เพิ่นหับปัดโพมพี่น้องเอ้ย
รับจ้างปาดผมพี่น้อง
พอได้ซื้อ อยู่ซื้อกินพอได้ซื้อเล็กต่อไป ที่คิดเท่าไรแหละ รับจ้างก็เงียบเสมอนี่ เฮ้ย ไปส่งสกายมาเลยค่ะ
ติดตัวหลายอย่างพี่น้องหาหลายอย่าง
เฮาไปปักเซ่เฮาก็บ่ได้ซื้อหยังมาดอกพี่น้องเอ้ย ไปน้ำรถปู่ก็พอแต่บ่ได้เสียเงินไปนำเพิ่นก็ได้ มีแต่ซื้ออันกินอะไรหยังก็ขอยกินซิหลอดมื้อนั้นเนาะ
ชื่อสินดอถามเสียเพศเนาะ
ซิหลอดสองตอน
เราช่องตอน60 บาท
กับไข่มดแดง เงินบ่หลาย ไปกับเพิ่นพาไปซื่อๆ พาไปเบิ่งเปิดหูเปิดตาซื่อเฮาว่าเราบ่เคยไปจักเทื่อ
เคยเห็นเนาะ
แม่น
เพื่อนจะเครือ ก็คือ
รถนั่งน้ำอ้อย
ว่า พาไปอันพาไอคิวไปถ่ายรูป มาเป็นที่ระลึก ไว้ให้ไอคิวเบิ่งบาดใหญ่
แม่น บาดใหญ่กับพอเอานะที่ไหพากันไหสนั่นวะ ไห เซลๆเด็กน้อยเท่านั้นปัดบ่ได้หายเพิ่นน่ะไหเซลๆอยู่คารวะเสียงผู้ใด
<laughs> บรรยากาศร้อนพี่น้องร้อนอยู่
แม่น ไอคิวตื่นแล้วไปเบิ่งก่อนเด้อ
คิว
คิวงอแงฮ้อนแห้งเด้นี่นอนแล้วพี่น้องเอ้ย ยิ้มให้เบิ่งอีก พี่น้องคลิปนี้ก็สิอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจน้องคำเข้ามาหน่อยเด้อ สำบายดี